สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดูช่างทำงานกันครับ มาดูช่างกำลังตัดพุกเตียงครับ เขาเรียกว่าเล็มหัวไม้เนาะ เล็มหัวไม้ให้ได้ฉากก่อนครับ ให้ได้แนวตรงก่อนนะครับ ไม้นี่ก็จะมีความหนาก็หัวจากหัวไม้หนาครับ อ่าไม้หนาที่เราตัดจากทำนู่นทำนี่แล้วครับ เหลือประมาณสักสิบกว่าเซนก็เก็บมาทำพุกเตียงได้ครับ ความหนาของไม้ก็สามเซน แต่งแล้วนะครับ เหลือสามเซนครับ ไม้ส่วนมากเราเลื่อยมาแปรรูปมาจะหนาสามเซนสองมิลครับ นะครับ แต่งแล้วก็จะเหลือประมาณเนี้ยสามเซนสองเซนเก้าประมาณเนี้ยครับ ความโตของไม้ครับ เราซอยออกมาแล้วจะมีขนาดอยู่ที่เก้าเซนครึ่งครับ ความใหญ่ครับเก้าเซนครึ่ง ไอ้ตอนนี้กำลังกำลังจะวัดความยาวครับ ตัดความยาวนี่สิบเอ็ดเซนครับเพื่อนๆสิบเอ็ดเซนครับ นะครับทวนดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความแน่ใจครับ นี่ครับ มันจะมีเส้นอยู่เนาะเอาใบเลื่อยให้ตรงกับเส้นครับ เราก็เอา แม่แรงตัว F ครับ ตัว F บีบเข้าไป พอไม้มาชนก็ใช้ได้พอดีครับ เนี่ยครับ ออกไปแล้วหนึ่งตัววัดอีกทีครับ เพื่อความมั่นใจครับ สิบเอ็ดเซนครับ ไม่ได้สิบเอ็ดเซนก็ลุยเลยครับ พุกเตียงสองหลังครับ สองหลังก็ใช้หลังละหกตัวครับ ก็รวมเป็นสิบสองตัว แต่บางทีช่างเขาก็ทำเผื่อไว้บ้างครับสิบสอง สิบสาม สิบสี่แล้วแต่ไม้จะมีครับ อ่านะครับ หัวที่มันเหลือไปสี่ห้าเซนก็ทำไม่ได้แล้ว เป็นเชื้อฟืนเชื้อไฟอย่างเดียวครับ ไม่พอ พอมันเหลือห้าหกเซนอะไรทำนองนี้ครับ มันก็ไม่พอ อันนี้ครับหัวไม้ครับ ไม้สักส่วนมากก็เอามาทำได้หมดครับ ขายได้หมด ไม่ว่าจะเป็นขี้เลื่อยขี้กบขายได้หมดครับ หัวไม้ก็ขายได้ครับ เขาเอาไป ทำเชื้อไฟกันครับ นี่ครับวิธีการตัดครับ นะครับ ไม้เข้าไปคานะครับเพื่อนๆก็เลยต้องต้องหยุดก่อนนะครับ เข้าคาไปเรื่อยครับ มันก็จะทำให้ใบเลื่อยแคบนะครับ หมายหมายความว่าใบเลื่อยมันจะหนีบมาอยู่อีกด้านหนึ่งอะไรทำนองนี้ครับ เวลาเราดันไม้ก็ไม่ไปครับ เพราะไม้ไปคาร่องซะแล้วครับ นะครับวิธีการตัดครับพุกเตียงครับ เชื่อว่าหลายๆคนคงไม่เห็นนะครับ ไม่เคยเห็นกันนะเนาะ นี่ใช้ไม้ยาวครับเพราะไม้สั้นไม่พอก็ต้องเอาไม้ยาวมาตัด อย่างนี้อาจจะได้สามสี่ตัวครับเพื่อนๆตัดทีเดียวได้สามสี่ตัวเลยครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ช่วยกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ